มันไม่ผุเลยอ่ะ
ยาว5 เมตร 90 เซน
100 กว่าปีฮะ150 ปีน่าจะ
แก่นมันจะผุ
เรือยาวเท่าไหร่ครับ
แก่นมันไม่ผุเลยอ่ะ
ยาว5 เมตร 90 เซน
ครับแล้วมุมกว้างอะฮะ
ไอ้มุมรัศมีเซนรอบวง2 เมตรเอ้ย
2 เมตร 40
2 เมตร 40ก็240 เซน
240 เซนเนาะ ครับผม
ไม่ใช่แบบนี้คือมาเห็นตอนเขาลากเรือ
7กระแสบน
เล็กกว่านี้เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้แล้วมันไม่สมบูรณ์เท่านี้
ไม่สมบูรณ์เท่านี้ทีมยูที่สลาดนำ
ไม่
ถ้าขึ้นให้ทำเบาๆอ่ะ ถ้าอยากขึ้นให้ทำเบาๆอ่ะ
อ๋อถ้าอยากขึ้นให้เรา
หน่อยนึง
เบาๆ
ก็เนี่ยเราสามคนก็ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นวัน 10 คนก็ไม่ขึ้นวันนี้10 กว่าคนมั้ง โอ้ย
ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองขึ้นมาย
กขึ้นแทนแต่ยกไม่ได้
บอกเขาถ้าอยากขึ้นก็ให้ทำเบาๆ
ต้องใช้รอบ
ก็ไปขยับ
วันใช้รอบ
แล้วกลับบ้านมาทางนี้
เขาก็อธิษฐาน
ชี้ครับผม
ถึงนี่แล้ว ลำใหญ่กว่าที่ว่าเราขึ้น ก็ยังงงเราขึ้นได้ไง
อ๋อตอนอยู่ในน้ำคือลำเล็กใช่ไหมฮะ
ไม่ใหญ่ขนาดนี้
อ๋อไม่ใหญ่ขนาดนี้ แต่พอขึ้นมาจากน้ำแล้ว คือขยาย ครับ
มันเหมือนไม่ใช่ลำเดิม
เหมือนไม่ใช่ลำเดิมใช่ไหมฮะ
มันแบบพายทีเดียวมันไปจุดเลยแล้วเขาไม่ต้องพายเขาจับแค่ลำเรือ
คือพลาสติกจับมือจับนี่คือเกาะอันนี้มาเลย
ไปปุ๊บเลย
แล้วตอนที่เรากู้ขึ้นมาครับเรือไม่ขยับไปไหนเลยใช่ไหมฮะ
ตอนไหน
กู้ขึ้นมา
ตอนที่กู้ขึ้นมาแล้วแล้วยังไม่ได้เอาขึ้นจากน้ำเลยอ่ะเรือขยับไปไหนไหม
ไม่เอามาจอดไว้อย่างไหนคืออยู่อย่างนั้นเลย
อยู่อย่างนั้นเลย
น้ำก็ไหลนะแต่เขาไม่ได้ขยับไป
อ๋อคือไม่เคลื่อนที่
อ๋อน้ำเชี่ยวใช่ไหม
ก็ไม่ถึงกับเชี่ยวแต่น้ำไหล
อ๋อน้ำไหลตลอด ครับกี่ปีครับลุง
ผมคิดว่าประมาณสัก100 กว่าปี150 ปีน่าจะ
ครับ ชาวบ้านเขาใช้เรือแบบนี้ทำอะไรอะครับ
ก็ใช้ล่อง สมัยก่อนมันจะไม่มีรถไง แล้วจะต้องขุดเรือบางทีเขาจ้างมาขุด แล้วก็ทำเรือขายมั่งบางทีก็มา ไว้ในบ้านมั่งหาปลาหาอะไรตัวอะไรกินกัน
แต่เป็นทรงลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ทรงลักษณะนี้แหละ อันดับแรกเขาต้องขุดโลนก่อนใช้ฝาในรูทาก
อ๋อครับ
แล้วนานๆไปก็เขาคอยขยายขึ้นเรื่อยๆใช้ไฟลนท้องข้างหันแบะ
โอ้ใช้ไฟลน
ใช้ไฟลน
แล้วก็ถาง
แล้วก็ถากแล้วก็จะเจาะรูแล้วก็วัดระดับของ ของหนาบางเรือ
แต่เรือลำนี้ไม่ใช่สมัยพระเจ้าตากสินเนาะ
ไม่ใช่
ครับ แล้วตรงนี้ลุงเชื่อในส่วนของเจ้าแม่ตะเคียนที่เขาอยากจะขึ้นมาไหมฮะ
เชื่อมากเลยเนี่ยอัศจรรย์มากๆเลย
ตรงนี้มีคนหาปลาบ่อยไหมครับ
บ่อยมาก
แต่ก็ไม่มีใครเจอเนาะ
ไม่มีใครเจอเด็กที่บ้านมันถอดแหไม่เจอเลยเนี่ย
ครับ
29
50 บาทเนาะ
50จ้ะ แบ่งหวยกันครับแบ่งหวย
อ๋อเป็นฝากล่องใช่ไหมฮะ
มันกระเด็นมาโดนไงมันก็หล่นมันเหมือนโดนตะเกียบแล้วก็มองไม่เห็น
อ๋อครับ
อยู่ว่าตลาดนัดต้นด้วย คนเยอะมากตลาดนัด
ของตัวเองมาอู้เลย
แล้วเวลานั้นนึกยังไงจะเอาไปไหนเจอกันอายุตั้งนานแล้วเจอ
ของมันนาน นี่ป่ะนก
ไม้ไผ่ตัวนี้ดันมา คือมาง่ายเลย
มาง่ายเลยดันมาสองที่ที่ก็มาแล้ว
ปกติเลย
แล้วเราเอาเรือไว้ตรงไหนครับ
ตรงเรือแดง
ตรงเรือสีแดงนู่นเนาะ